แสงดีไหมแองจี้ตรงนี้ใช้ได้เนาะ แต่ขอเก็บผมนิดนึงก่อนที่เราจะแต่งหน้าเนาะ เออบอกหรือยังว่าวันนี้ทำอะไร วันนี้เรามาจับแปรงคุยกัน แองจี้ มีหลายๆเรื่องที่อยากจะแบบมาเม้าท์มอยกัน มาอัปเดตชีวิตกันนิดนึงเนาะสำหรับเครื่องสำอางที่ใช้ทั้งหมดในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ใน description box นะคะ ก็ไป check that out กันได้นะ เผื่อใครอยากรู้นะคะ วันนี้เรามาคุยอัปเดตชีวิตกันนิดนึง อย่างที่บอกก็ย้ายกลับมาอยู่ไทยได้ประมาณ สอง เดือนแล้วนะคะแองจี้ ก็เป็น สอง เดือนที่แบบเพลิดเพลินนะคะ แต่ว่าก็เริ่มแพนิคแล้วในตอนนี้ แองจี้ เพราะว่าเม็ดเงินเริ่มเจือจางแล้วนะคะ ก็คือใช้เงินแบบหลับหูหลับตามาก หูหลับตาไหม้มากนะคะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มเห็นว่าแบบเออเงินที่เอามาด้วยเนี่ยมันมันเริ่มเหลือน้อยไงแองจี้ ก็เลยแบบตายแล้ว <laughs> นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าใช้เงินอย่างประหยัดเริ่มแบบตั้งสติให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีรายได้เข้ามา ก็คือยังไม่มีรายได้เข้ามานะคะ แต่ว่าก็กำลังหาหาอะไรทำอะไรเงี้ยนะคะ ช่วงต้นเดือนกุมภานะคะ เราก็ได้ไปเรียนทำเล็บนะ เข้าคอร์สเรียนทำเล็บเจลอะไรเงี้ยนะคะ มีเรียนทำเล็บเจล ทำสปา มือเท้า ตัดหนังอะไรเงี้ย แล้วก็ต่อขนตาด้วยนะคะ ก็ชอบมาก ตอนที่ได้ไปเรียนก็คือแบบเออ มันสนุกดี แล้วก็ซื้อของ รู้สึกว่าจะทะลุไป สองหมื่น แล้ว <laughs> จริงๆ ซื้อของแบบ คือเราอยากได้ของที่มันแบบว่าเนาะ เอามาฝึกอะไรเงี้ย แล้วก็พอเวลาเขาสอนอะไรเราอย่างเงี้ย แล้วเสียงจะเจี๊ยวจ้าวหน่อยนะแองจี้ เพราะว่าตอนนี้ก็คือนั่งติดกับประตูนะคะ เป็นที่ที่พอจะมีแสงหน่อยเนาะ เสียงนกก็คือเจี๊ยวจ้าวมาก เพราะว่าบ้านเราอยู่บ้านกลางทุ่งนะแองจี้ ก็มีความสุขณจุดนี้นะคะ ไม่ได้หยิบรองพื้นตัวนี้มาใช้นานมากๆแล้วนะคะ ก็เออ ชอบเนาะ นั่นแหละแองจี้ แล้วก็ เอ่อ จริงๆวันนี้ต้องไปรับประกาศนียบัตรนะคะ แต่ว่าครู พี่เขาเป็นทั้งครูแล้วก็เป็นทั้งเจ้าของสถาบันนะนะคะ ก็คือมีติดธุระที่บ้านนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบขอเลื่อนวันรับประกาศนียบัตรไปเป็นช่วงอาทิตย์หน้า วันที่ยี่สิบห้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เนาะ ก็เลย เอ่อ วันนี้ก็เลยมีเวลาอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ เอ่อ มานั่งคุยกันเนาะ แองจี้ จริงๆหลังจากเรียนจบแล้วเราก็มี plan ว่าจะไปทำงานเพื่อแบบว่าเก็บประสบการณ์อะไรเงี้ย ไปทำงานที่ร้านทำเล็บอะไรเงี้ยค่ะ แองจี้ แต่ว่าเอ่อพอได้แบบว่าไปหางานอะไรพวกนี้นะคะ ก็มีการแบบว่าต้องเซ็นสัญญาด้วยถ้าเราไปสมัครงานร้านทำเล็บอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ที่ก็เห็นว่ามีแบบว่าสัญญาอู้สัญญาสองปีอะไรเงี้ยนะคะ คือแบบเราไม่ได้อยากไปทำงานนานขนาดนั้นอะคือแค่อยากได้แบบว่าอยากไปทำสักแบบ สามสี่ เดือนเอาประสบการณ์อะไรเงี้ยนะคะแองจี้แต่ว่าถ้ามันมีสัญญาเราก็ต้องทำให้ครบสัญญานึกออกไหมก็เลยแบบโอเคมาวางแผนใหม่นะคะ คิดว่าแองจี้คิดว่านะคะ จะเปิดร้านเล็กๆที่บ้าน แล้วก็คืออย่างที่บอกก็คือบ้านเรามันอยู่กลางทุ่งใช่ไหมแล้วก็มันก็ไกลมันไม่ได้อยู่ในตัวอำเภอเนาะแองจี้ ก็โอกาสที่จะมีลูกค้ามาแบบเยอะๆเนี่ยมันก็น้อยด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเออโฆษณาดีๆอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบติดป้ายอะไรเงี้ยแองจี้ตามแบบหน้าปากซอย ตามแบบตรงถนนใหญ่อะไรเงี้ยก็อาจจะสามารถนำลูกค้ามาให้เราได้ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะมีพรสวรรค์แล้วก็ชอบทำตรงนี้ด้วย ก็เลยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราสามารถสร้างประสบการณ์ให้ตัวเองได้ที่ร้านของเราเองด้วยอะไรเงี้ย ช่วงเปิดร้านใหม่ๆ ช่วงที่เราแบบยังประสบการณ์น้อยอะไรเงี้ย เราก็ตั้งราคาแบบไม่แรงมากอะไรเงี้ย เป็นการแบบว่าเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้เข้ามาทำแบบอย่างง่ายๆอะไรเงี้ยจริงๆถ้าเกิดว่าราคาสูงมากอะไรเงี้ยเนาะ มันก็จะแบบ คือคนก็จะกลัวที่จะมาทำอะไรเงี้ย เพราะเราก็เป็นช่างใหม่ถูกไหมแองจี้ ก็เนี่ยคิดว่า plan น่าจะเป็นอย่างนี้ ก็คือเปิดร้านทำเล็บเล็กๆที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะแองจี้ คือจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นแค่ plan แล้วแหละ ก็คือเริ่มซื้อของ เริ่มซื้อโต๊ะทำเล็บ เริ่มซื้อเก้าอี้ เริ่มแบบสะสมพวกอุปกรณ์สีเจลอะไรเงี้ยแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าจะช่วงแรกๆอาจจะทำแบบแค่เล็บไปก่อนอะไรเงี้ยแองจี้ แล้วก็เดี๋ยวพอเรามีมีรายได้ขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ย อาจจะขยับขยายไปเป็นแบบต่อขนตาด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็คือหาไอเดียแต่งร้านที่แบบว่าเป็นมินิมอลอะไรเงี้ย คือเวลาที่เราไปทำเล็บหลายๆร้านที่เขาจะชอบแต่งร้านแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรเงี้ย ก็คือไม่ใช่สไตล์เราเลย เราอยากได้แบบว่า feel แบบ feel คาเฟ่ feel ร้านกาแฟอะแองจี้ นึกออกไหมโทน โทนขาว โทนไม้ ตัดดำอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็คือในความคิดในหัวนะ แต่ว่าจะหาของได้แค่ไหนเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นกันไปทีละอันอะไรเงี้ยค่ะแองจี้ สิ่งที่เหลือตอนเนี้ยก็คิดว่าเป็นป้ายนะคะ ป้ายตรงที่เราจะไปติดหน้าปากซอยก็อาจจะเป็นป้ายไวนิลธรรมดา แต่ว่าป้ายหน้าร้านเราก็อยากให้มันแบบเออมีอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะตื่นเต้นเหมือนกันแองจี้เพราะว่าเราไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเองเลยอะ จำได้ว่าทำธุรกิจหนึ่งครั้งถ้วนในชีวิตนะคะ ก็คือขายน้ำปั่น <laughs> ขายน้ำผลไม้ปั่นหน้าหมู่บ้าน เมื่อก่อนตอนที่เราอยู่อุบลเนี่ย เราอยู่ตรงมันเป็นหมู่บ้านจัดสรรใช่ไหม แล้วเราก็เอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาตั้ง แล้วก็ใช้เครื่องปั่นผลไม้ที่มีที่บ้านนะแองจี้ แล้วก็ขายน้ำผลไม้ปั่นหน้าโครงการอะหน้าโครงการบ้านจัดสรรที่เราอยู่อะ <laughs> นะคะ อันนั้นก็คือเป็นธุรกิจหนึ่งเดียวที่เคยทำแต่ก็ทำได้ไม่กี่วันนะ <laughs> แองจี้ ใช่ไหม ฉันน่ะ แล้วก็อุ้ยมีอีกอันนึงมีอีกอันนึงที่เราเคยแบบว่า เคยมี passion ที่อยากจะทำก็คือเมื่อก่อนน่ะมันจะมีช่วง ปี สองพันสิบสาม ปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เนี่ยนะที่เขาฮิตแบบว่านำของเข้ามาจากจีนแล้วก็แบบเอามาขายอ่ะเป็นพวกแบบ pre-order ด้วยอะไรเงี้ยแองจี้จำได้ไหมที่เขาซื้อของมาจากเว็บเถาเป่าอ่ะนั่นแหละแองจี้ตอนนั้นก็คือลงทุน แปดพัน เอารองเท้าเข้ามา ขายทำเพจทำอะไรอย่างดีเลยแหละแองจี้เจ๊งเหมือนเดิม <laughs> นะคะ อันเนี้ยก็คือจะเป็นธุรกิจแบบว่าจริงจังครั้ง ตีไปว่าครั้งแรกไหม เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเรามี passion ในอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย เออ แล้วก็ ชอบทำเล็บด้วยอะไรเงี้ย ก็ เนาะ ก็หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีอะไรเงี้ย จริงๆแรกๆอะเราอยากจะไปเปิดในอำเภอนะ ในสันป่าตองอะไรเงี้ย เพราะเรามีความรู้สึกว่า คือถ้าเราจะทำให้มันแบบว่า ไปได้สวยไปแบบพุ่งเลยอะเราก็จะต้องไปตรงที่มันมีคนผ่านเยอะอะไรเงี้ยนึกออกไหมจีเพราะว่าจริงๆไม่ได้มี plan ว่าจะทำที่บ้านเลย เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือบ้านอยู่กลางทุ่ง ไม่ค่อยมีคนผ่าน แต่คือเราก็สังเกตแหละว่ามันพอมีคนผ่านอยู่บ้างอะไรเงี้ย แล้วก็เราเคยไปทำเล็บอ๋อขนตาติดกระจกไหมจีเคยไปทำเล็บร้านในสันป่าตองอะแล้วก็คือก็เห็นว่าเขาแบบว่าลูกค้าเขาก็เยอะก็โอเคอะไรเงี้ย แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราสามารถไปแชร์ส่วนแบ่งการตลาดกับเขาได้อะไรเงี้ยแองจี้ นิสัยฉันไหมฉันจะไปเปิดแข่งเขา แองจี้แต่ว่าพอมาคิดดูอีกทีนึงเนี่ย การที่เราอยู่ตรงที่ลูกค้าไม่เยอะอะไรเงี้ย ในการแบบว่าลองทำครั้งแรกในการแบบเออเปิดครั้งแรกอะไรเงี้ย มันก็น่าจะเป็นการที่แบบดีกว่า เพราะว่าหนึ่งเราได้ฝึกโดยที่เราแบบ relax เนาะแล้วก็ไม่เครียดไม่กดดันจนเกินไปอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออเราพร้อมว่ะนะคะ ก็คงจะเป็นโซนนี้แหละ เดี๋ยวเอาไว้ มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะ มาอัปเดตให้ฟังว่าร้าน ทำเล็บเล็กๆของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้คิ้วสวยจังแองจี้เธอว่าไง แล้วก็บ่นหน่อยว่าแบบเออ กลับมาอยู่ไทยได้สองเดือนเองจี้แต่แบบโดน body shaming ไปแบบเยอะมากแองจี้จริงๆถ่ายคลิปนี้ไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่ามันไม่ได้เลยเพราะว่า ไปดูสภาพนะเดี๋ยวจะตัดไปให้ดูสภาพเราก็ไม่ได้ผิดไหมที่เราอ้วนอะคือบางทีเราแบบเออ minding my own business อะแล้วก็มันมันจะมีคำพูดพวกนี้เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เรา ด้อยกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยการพูดแซวกันอะไรพวกนี้คือแบบอยากให้ระวังนิดนึงเพราะว่าคำพูดอะคือคนพูดอาจจะไม่ได้คิดอะไรจริงๆนะคนที่ฟังอะมันเก็บไง มันจำไว้แล้วมันก็เหมือนกับว่า ไอ้คำพูดเหล่านั้นนะมันคอยแบบมันคอยย้อนกลับมาแล้วเหมือนกับแบบ มันก็ยังทำร้ายเราอยู่ทุกครั้งที่เรานึกถึงอะไรเงี้ยจริงๆนะคะ จริงๆไม่ได้อยาก ไม่คิดว่าตัวเองจะมานั่งแบบว่า คิดมากอะไรกับพวกนี้นะแต่ว่า เราเป็นคนแบบคิดมากอยู่แล้วไงจี้ แล้วก็หลายคนไม่รู้ว่ากว่าที่คนหนึ่งคนจะสามารถแบบ ไม่อยากพูดเลยอะพูดแล้วจะร้องไห้ไม่อยากร้องไห้เลยกว่าที่เราจะแบบสร้างความมั่นใจให้ตัวเราเองได้อะ มันใช้ energy มากเลยนะ ก็คือ emotional มากมันพูดออกมาแบบไม่ได้เลยอะจริงๆก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวคลิปนั้นก็ไม่ต้องตัดละกันจริงๆคือเราเป็นคนที่แบบว่ามั่นใจในตัวเองมากๆพอสมควรเลยนะแต่พอแบบด้วยความที่เราไปอยู่เมืองนอกแบบหลายปีอะไรเงี้ยไม่ได้โดนทักอะไรแบบนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าพอมาเจอทักอะไรแบบนี้แบบบ่อยๆในช่วงเวลาสั้นๆอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบว่าเออรับไม่ได้อะแบบ <laughs> เป็นท้อแองจี้คือเราไม่ได้จะบอกว่าเหมารวมคือจะพูดว่าแบบอยากให้คนไทยอย่างงู้นอย่างนี้คือจริงๆคนไทยที่แบบน่ารักมีเยอะมากไงแองจี้แล้วก็ที่เขาไม่แบบ ทักทายกันด้วยการแบบ body shaming อ่ะก็เยอะมากแต่ว่าคือจริงๆก็อยากจะเป็นอีกเสียงหนึ่งที่แบบอยากจะบอกว่าในการทักทายกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีคำให้เราทักทายแบบเยอะแยะมากมายเลยนะที่มันไม่ต้องแบบทำร้ายความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งอะไรเงี้ยไม่เจอกันนานเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยได้ยินข่าวว่าไปอยู่นั่นนู่นนี่มาหรออะไรเงี้ยเออได้ยินข่าวว่าทำบ้านใหม่มาเหรอบ้านสวยจังอะไรเงี้ย หรือไม่ก็แบบโอ้เสื้อน่ารักจังเลยใส่เปิงใส่เหมาะอะไรเงี้ยก็ได้นึกออกไหมไม่ต้องมาแบบโอ๊ยทำไมอ้วนจังทำไมปล่อยตัวให้อ้วนขนาดนี้อะไรเงี้ยคือแบบเอาจริงๆมันไม่ต้องมาทักกันอะไรแบบนี้ไงจริงๆเพราะว่า หนึ่งคือเรามีกระจกที่บ้านเนาะ คือเราก็ส่องกระจกดูเราก็รู้แหละเราก็เห็นแหละว่าตัวเราอ่ะมันอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยแองจี้แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากให้ใครมาแบบว่า keep reminding อ่ะในเชิงที่แบบว่า เธอไม่สวยเธอไม่ดีพออะไรเงี้ยนึกออกไหมมันก็เลยแบบเออมันแบบแอบ เจ็บข้างในอะเวลาที่โดนเนาะ ไม่ได้อยากจะดราม่าอะไรขนาดนี้นะ เพราะว่าเนี่ยมันปี สองพันสิบสอง แล้วไง ก็อยากให้แบบว่าเออเปลี่ยนความคิดได้แล้วมั้ง คิดอะไรให้มันทันสมัยหน่อยอะไรเงี้ยแองจี้ เนาะ แต่งตากันต่อเถอะแองจี้ ไม่ไหวแล้ว นะคะ คือจริงๆคำพูดคนเราอ่ะมัน มันทำร้ายกันได้จริงๆนะเว้ย อย่างวันที่ถ่ายคลิปวันก่อนอ่ะ ก็คือแบบพูดถึงไม่ได้เลยอ่ะ คือแบบมัน มัน มันอื้อ มันตันในใจ แล้วมันก็จะร้องไห้อยู่ตลอดเวลาแองจี้ คือเรารู้แหละว่าเราต้องแบบว่า ไม่เก็บคำพูดที่มันไม่ดีมาใส่ใจอะไรเงี้ย แต่ว่า คนเรามันห้ามความคิดไม่ได้ไง เราก็พยายามแบบเราเคยบอกตัวเองนะว่าเราเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดคนอื่นไม่ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนที่ตัวเราอะไรเงี้ย ว่าแบบเออแคร์ให้น้อยลงอะไรเงี้ย แต่อย่างที่บอกคือแบบเวลาที่เรามาเจอซ้ำๆเยอะๆในเวลาที่แบบมันน้อยแบบนี้มันก็เลยแบบว่าแบบแบบ เหมือนภูมิต้านทานเรามันอ่อนตัวลงไปเลยอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เราแบบเออเจ็บเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องมานั่ง boost energy boost confidence กันใหม่อะช่วงนี้ก็อย่างที่บอกก็คือเริ่มตื่นตัวและเริ่มแบบพยายามที่จะแบบ get everything together แล้ว เพราะว่าเงินเก็บก็จะหมดก่อน <laughs> นะคะ ถ้าเปิดร้านได้ก็จะมันก็จะมีแบบรายได้เข้ามานิดนึงอะไรเงี้ย ก็ อ่ะจริงๆตื่นเต้นอยากจะเปิดร้านเร็วๆแล้ว <laughs> จริงๆนะคะ แล้วก็จริงๆช่วงนี้ก็ค่อนข้างยุ่งนะ เพราะว่าทุกอย่างเราต้องทำคนเดียวหมดเลย เพราะว่า คือมาอยู่เนี่ยก็คืออยู่บ้านคนเดียวด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าก็คือหลังถัดไปก็บ้านแม่แหละ แล้วก็หลังถัดไปอีกก็คือบ้านพี่ นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องทำอะไรด้วยตัวเองหมดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย รดน้ำต้นไม้ แล้วก็จริงๆอ่ะอยากจัดสวนด้วย เพราะว่าคือพื้นที่ที่บ้านอย่างที่บอกก็คือมันกว้างแล้วมันก็โล่งด้วย เพราะว่าเราปลูกต้นไม้แบบยังไม่เยอะนะ ใครมีไอเดียจัดสวน ก็แชร์กันได้นะคะแองจี้ คืออยากจัดสวนมาก เพราะว่าบ้านเรามันจะได้ดูมีอะไรอะเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็คือ feel down หลายๆอย่าง เพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนกับแบบเราทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ด้วยดีสักอย่างอะให้ช่างมาเพิ่มปลั๊กไฟให้ที่บ้านนะคะ ในครัวก็เหมือนกับแบบไฟตกอยู่บ่อยๆอะคือตั้งแต่ที่เขามาทำยังไม่ถึงเดือนเลยนะ คือไฟตกไปแล้ว สามสี่ ครั้งอะคือเราขอเพิ่มปลั๊กไฟเพิ่มเพิ่มเต้าเสียบอะนะแองจี้ ตรงที่เราจะใส่ไมโครเวฟเข้าในตู้ตู้ครัวเนาะ แล้วทีเนี้ยล็อกนั้นอ่ะมันก็คือมันมีแค่ไมโครเวฟอะคือบางทีเราอุ่นๆข้าวอยู่อุ่นอาหารอยู่อะไฟมันก็ตัดไปอะไรเงี้ยมันก็พานทำให้เราอารมณ์เสียว่าแบบมันเพราะอะไรวะทำไมมันแบบมันมีปัญหาเยอะจังอะไรเงี้ยแล้วก็ซิงค์ห้องครัวนะคะที่เอ่อเราจ้างให้เขามาทำเอ่อเป็นครัว built-in นะแองจี้ ก็คือแบบคือดูในรูปแบบมันสวยเดี๋ยวจะมาจับแปรงคุยบ่นเรื่อง ทำบ้านอีกทีหนึ่งเพราะว่าปัญหาเยอะมากแองจี้ ด้วยความที่เราไม่ได้อยู่ดูงานแต่ในใจเราอะเรามีความรู้สึกนะว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่คุมงานอะเราไม่ได้เป็นช่างนึกออกไหมแองจี้เราก็ไม่รู้ถึงปัญหาจนกระทั่งเราเข้ามาอยู่ที่บ้านอะเข้ามาอยู่ที่บ้านได้เข้ามาใช้พื้นที่ในบ้านอะไรทั้งหมดอะ แล้วเราถึงเหมือนกับแบบเพิ่งมาทยอยเห็นปัญหาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบ เซ็งอะเสียใจด้วยแล้วก็เซ็ง เนี่ยอย่างตู้ซิงค์ในครัวแองจี้มันก็ปิดแล้วเหมือนบานมันไปซ้อนกันอะเพราะว่าเขาติดตั้งบานแล้วมันหย่อนหรืออะไรก็ไม่รู้ แล้วเราก็ให้ ขอให้ทีมช่างมาแก้ตรงนั้นให้นะคะเขาก็เข้ามาแล้วก็เหมือนกับแบบ ไขน็อตอะแก๊กแก๊กเอาสว่านมาไขน็อตแบบแก๊กแก๊กสองรอบไม่ถึงเดือนแองจี้มันก็กลับมาหย่อนเราก็เลยแบบคือมันอารมณ์เสียเพราะว่าคือเราไม่อยากต้องมานั่งแบบนะมันหย่อนอีกแล้วเราก็ต้องโทรหา คนที่เขารับเหมาที่เขาดูแลตรงนี้ให้เราแล้วผู้รับเหมาเขาก็เหมือนกับแบบเขาก็ไม่ได้เป็น specialist ในตรงนี้อะไรเงี้ยเขาก็ต้องโทรหาช่าง built in อีกทีนึงแล้วกว่าจะได้คิวกว่าจะอะไรคือแบบ เหนื่อยมากแองจี้ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแยกเลยแล้วกันเพราะว่าจะบ่นเรื่องบ้านให้ฟังแบบจัดเต็มมันมีอะไรให้บ่นเยอะมากแองจี้แล้วก็ต้องต่อสู้กับหมาดื้อ แองจี้ก็คือจริงๆเรามีน้องปักอยู่แล้วนะคะหนึ่งตัวแล้วก็เอ่อเมื่อแบบช่วงตุลาปีที่แล้วอะนะมันมีหมาหลงมานะคะแล้วแม่แม่เราเหมือนกับแบบจับไว้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ประกาศตามหาเจ้าของอะไรเงี้ยแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีเจ้าของน้องมารับอะไรเงี้ยเราก็เลยเลี้ยงไว้เองอะไรเงี้ยแองจี้ตัวนั้นก็เลยตั้งชื่อว่าน้องปอมนะคะทุกวันนี้ก็คือมีหมาสองตัวชื่อปักกับปอมนะคะแองจี้แต่ว่าเราไม่ได้เลี้ยงให้น้องแบบเข้าบ้านได้หรืออะไรอย่างงี้นะคือเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบบ้านๆธรรมดาแต่เราก็มีล็อกให้น้องแบบว่าเป็นที่นอนอะไรเงี้ยมีล็อกที่กินข้าวอะไรเงี้ยให้เขา นะคะแต่ว่าหมาทั้งสองตัวก็คือเป็นหมาดื้ออะหมาดื้อมาก นะคะ เหนื่อยมากเลี้ยงหมา เมื่อคืนนี้ก็เอาหัวไปติดในรั้ว เหมือนจะแบบเหมือนจะมุดรั้วออกไปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วหัวก็ไปติดในรั้ว โอ๊ย ช่วยแบบช่วยดึงช่วยดันนางจนแบบห้านาทีอ่ะ จนแบบไม่ไหวโทรหาแม่ ก็เลยบอกแม่มาดูหมาเดี๋ยวนี้เลยอะไรเงี้ย หมาติดเอาออกไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วทีนี้พอเราแบบว่าเดินไปตรงที่เอาขนมอ่ะ นางก็ได้ยินเสียงถุงขนมอ่ะ หลุดออกมาเองจี้สู่ โอ๊ย ฉันแบบแพนิคมากตอนนั้น แล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้ก็คือปลั๊กแบบเขาหลุดออกไป คือหมาเราไม่ค่อยได้ให้ออกนอกบ้านเนาะ แล้วปลั๊กเขาหลุดออกไปอะ แล้วไปไล่ไก่ ของเพื่อนบ้านนะแองจี้ อ๋อ เราก็แบบ เหนื่อยมากแองจี้ ทีนี้ก็เลยแบบซื้ออุปกรณ์มาไง ซื้อพวกสายจูง แล้วก็คล้ายๆปลอกคอหมาไหม แต่ว่าเขาจะรัดทั้งทั้งหน้าอกเขาอะเวลาเราพาออกไปเดินอะไรเงี้ย เราจะได้ดึงได้ มันจะได้ไม่แบบ เขาจะได้ไม่เจ็บคออะไรเงี้ย ก็ซื้ออุปกรณ์มาพาหมาออกไปเดินเล่นบ้างอะไรเงี้ย คือในใจเราอะนะ เราคิดว่าถ้าเราพาหมาออกไปเดินเล่นอะไรเงี้ย แล้วเขาจะอยากออกนอกบ้านน้อยลงอะไรเงี้ยแองจี้ แต่เปล่าเลยค่ะแองจี้ คือแบบถ้าเห็นประตูเปิดปุ๊บเนี่ยแบบนางพุ่งเลย โดยเฉพาะไอ้ปักเนี่ย ไม่อยากให้น้องออกไปแล้วก็ไปไปวิ่งไล่ไก่เพื่อนบ้านไงแองจี้ กลัวเขาจะทำร้ายหมาเราด้วยอะไรเงี้ย แล้วเราก็สงสารไก่อะ เอาจริงๆก็แอบคิดถึง คิดถึงอากาศเย็นๆ คิดถึงการแต่งตัวแบบหน้าหนาวอะไรเงี้ยจริงๆ แล้วก็ คิดถึง เงินเดือนพันห้าอะไรเงี้ย เร็วๆนี้อาจจะมีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ตอนแรกอะอยากรอให้พี่กุลกลับมา ด้วยกันด้วยอะไรเงี้ย แล้วค่อยเอ่อทำบุญขึ้นบ้านใหม่ทีเดียว แต่เหมือนกุลเขาก็เธอก็ทำไปเลยอะไรเงี้ย ฉันจะอยู่หรือจะไม่อยู่ก็ไม่ได้มีผลอะไรเงี้ย ก็คือเขาไม่ได้แคร์ตรงนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่า เออ ถ้าเกิดว่า ได้เลิกได้เวลาที่มันดีที่มันเหมาะเจาะอะไรเงี้ยแองจี้ เราก็จะแบบนิมนต์พระมานะคะ สวดเป็นสิริมงคลให้เรา อะไรแบบเนี้ยค่ะ เนาะ ไม่ต้องรอผัวหรอก เพราะว่าเขาก็บอกเราแล้วว่าไม่ต้องรอ ใช่ไหม ได้ ไม่รอก็ไม่รอจ้ะ แต่ขึ้นบ้านใหม่เราก็คงจะแค่แบบว่า นิมนต์พระมาฉันเพลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแองจี้ คงจะไม่แบบไม่ปาร์ตี้นะ ไม่คาราโอเกะ ไม่ดนตรีอะไรทั้งนั้นนะคะ ช่วงโควิดอะเนาะ สูแปรงแต่งหน้าหายไปไหนหมดไม่รู้แองจี้ เหมือนกับ หรือว่าเอามาไม่หมด ก็ไม่รู้ ใช่ไหม อืม สวย ถามเองตอบเอง สวยมากจริง ตัวเองจะไปเป็นช่างต่อขนตาปลอมแต่ว่า ตัวเองไม่ต่อนะ แองจี้ แต่ว่าถ้าจะแบบไปเป็นช่างต่อขนตาจริงๆก็คงต้อง ตัวเองก็คงต้องต่อขนตาเหมือนกันเนาะ จะได้แบบสร้างความมั่นใจสร้างความแบบเชื่อถือให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแองจี้แต่ใจจริงเราอะยังยังชอบการแบบติดขนตาปลอมแบบนี้อยู่เพราะว่ามันง่ายแล้วก็คือแบบตอนเย็นเราก็ถอดออกได้แล้วอะ <laughs> เนาะมันน่าจะแบบดูแลง่ายกว่าแบบที่ไปแบบต่อขนตาแบบนั้นมาอะไรเงี้ยนะแต่ก็จะต่อได้สู่ จะทำเป็นอาชีพจ้ะ แต่ตัวเอง ชอบติดขนตาปลอมแบบติดแล้วตอนเย็นแกะออกได้อะไรเงี้ย <laughs> นะคะแต่ก็มันแล้วแต่สะดวกใครสะดวกมันเนาะอย่างเราอะชอบติดตอนเช้าแล้วตอนเย็นถอดออกได้ใช้ชีวิตตามปกติอะไรเงี้ย แต่บางคนก็จะชอบแบบ คือง่ายเขากับง่ายเรามันก็ไม่เหมือนกันง่ายเขาอาจจะแบบไม่ต้องมาติดขนตาทุกวันอะไรเงี้ย เนาะ แล้วยากสำหรับเราก็คือการดูแล เราว่ามันน่าจะแบบแอบดูแลยากอะไรเงี้ย เนาะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกอะแองจี้ ยากเขากับยากเราไม่เท่ากัน <laughs> ช่วงนี้ยังไม่ได้แบบซื้อเครื่องสำอางอะไรเลยอะซึ่งผิดปกติมาก <laughs> เพราะว่าทุกครั้งที่มาไทยก็คือชอบมาซื้อเครื่องสำอางอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนครั้งนี้มันต้องแบบพยายามประหยัดนิดนึงไง ซื้อแค่เท่าที่จำเป็นอะไรเงี้ยจริงๆซึ่งดีแล้ว <laughs> นะคะ สังเกตไหมว่าวันนี้ไม่ได้บรอนเซอร์ผิว ลืม บลัชวันนี้เบาๆก็พอ เนาะ ก็คือชีวิตที่จะมาอัปเดตก็มีแค่นั้นแหละแองจี้ ช่วงหลังก็มาแต่งหน้าไปด้วยกันเฉยๆเนาะ สู่ ทำไมชีวิตช่วงนี้น่าเบื่อจังเลย แต่ก็สนุกนะ ไม่ใช่ไม่ชอบนะ ชอบที่มันไม่ค่อยมีอะไรทำอะ ชอบรู้สึกว่าแบบเออชีวิตสบายอะไรอย่างเงี้ยจริง แต่ว่าก็จะสบาย นานกว่านี้ไม่ได้แหละ เดี๋ยวไม่มีอันจะกินนะจ๊ะ โอเค แองจี้ วันนี้ก็ทำผมกันแบบง่ายๆแล้วกันนะคะ เพราะว่า มันค่ำแล้วเนาะ แล้วก็แสงก็เริ่มหมดแล้วเนาะ เราจะได้มาแบบคุยกัน แบบที่ยังแสงดีอยู่ <laughs> เนาะ แองจี้ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่มานั่งฟังเราอัปเดตชีวิตให้ฟังนะคะ แองจี้ ก็อัปเดตชีวิตตัวเองในช่องคอมเมนต์ได้นะ แองจี้ เราอ่านทุกคอมเมนต์เลยจ้ะ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีเดือนหน้าว่า จะเป็นยังไงอยู่ จะยังมีชีวิตอยู่ไหมเนาะ แองจี้เนาะ โอเค วันนี้เรามาเจอกันแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า แองจี้ บ๊ายบายนะ <laughs>